ลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผม
สวัสดีครับทุกท่าน หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ ผมมีร้านเติมเกมมาแนะนำ ร้าน CookielLand Shop ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสะดวกไม่สะดุดต้อง CookielLand Shop และยังมีบริการเติมเกมอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Cookie Run อาร์ โอ วี Free Fire และเกมอื่นๆ ในราคาแสนถูก
อ่ะก็ต้องขอกราบสวีดัสสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะ ก็คือคลิปนี้ที่จริงผมไม่ได้ตั้งใจที่จะอัดนะ แต่ผมมาเจอไม้ที่สิบเป็นเลมอนนะครับ ซึ่งคะแนนผมมาอยู่อันดับที่กากมากเลยนะคุณผู้ชม ก็คือมันมาไม้ที่สิบพอดี อ่าอันนี้ขอเลือกเป็นช่องช่องทำอาหารแล้วกันนะ เพิ่มคะแนนหมีทั้งหมดนะ ก็คือตอนนี้ผมอยู่อันดับที่เจ็ดนะเว้ย แต่คุณผู้ชมดูดิ คือแบบ buff ผมมันกากมากเลยนะครับ มันโคตรกาก มันไม่แค่ทำลายออกหมีแค่สองชิ้นนะครับ เออ แล้วคราวนี้ผมมาอยู่ด่านที่มันทำลายคะแนนได้แบบสูงมาก แล้วผมมาเจอเลมอนเว้ย ผมก็เลยแบบตัดสินใจที่จะอัดคลิปคลิปนี้นะ เออ อ่า คุณผู้ชมลองดูดิ คือแบบคะแนนมันอาจจะไม่เยอะมากเท่าไหร่สำหรับคลิปนี้นะคุณผู้ชม แต่หมายถึงว่า อ่า คือประมาณว่ามัน โอ้ย มันไม่ มันทำลายไม่ออกพุ่งนะ อันนี้ผมขอเริ่มเริ่มใหม่แล้วกันนะ เรียบเรียงใหม่นะครับ เรียบเรียงใหม่ ก็คือหมายถึงว่า ต้องบอกว่า มาเจอเลมอนนะ ผมเอาเป็นความฟินแล้วกันนะครับ เออ ไม่เอา ไม่ ไม่เน้นคะแนนแล้วกันสำหรับคลิปนี้นะ ก็คือเนี่ย คือแบบมันฟินมากนะครับ มันแบบ มันเป็นจังหวะที่แบบนรกแตกมากอะ่ะ คุณผู้ชมลองคิดว่าผมผ่านมาแค่แป๊บเดียว ผม สี่พันเจ็ดร้อย สี่พันแปดร้อย ห้าพัน แล้วนะครับ ผมก็เลย เออ ตัดสินใจคิดว่า เออ อย่างน้อยผมคิดว่าคลิปนี้มัน มันไม่มีอะไรเยอะหรอกนะครับ แต่แค่อยากมอบความฟินในการที่แบบได้เลมอนแบบผัดที่สิบนะครับ มันเป็นอะไรที่ดีเวอร์มากเลยนะ อืม คือซึ่งคลิปคลิปที่แล้วคือถ้าผมได้เลมอนแบบเป็นผัดที่สิบนี้มันน่าจะเป็นอะไรที่แบบ โอ พี มากนะ เนี่ยคุณผู้ชมคือผ่านด่านจุดพลิกมาแล้วคือเรายังได้ หกพันสามร้อย อ่ะ คือผมห่างกับที่หนึ่งแค่ร้อยกว่าล้านนะ จากผมอยู่อันดับที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ คือตอนนั้นอ่ะคือคะแนนผมห่างเยอะมาก แล้วผมไม่คิดเลยว่าผมจะแบบจะหาตัวที่แบบ อ่า มันแบบทำให้คะแนนเราแบบไม่ได้ไกลขนาดนี้ประมาณนั้นแหละ ก็เลยเออมาเจอเลมอนพอดีแหละ ผมก็เลยคิดว่าเออผมอัดคลิปนี้ดีกว่านะครับ ก็คือเอาลงแบบ เอาลงเพื่อความฟินเฉยๆนะครับ เออมันไม่ใช่อะไรนะ คือเวลาเห็นเลมอนมาผัดที่สิบนี่คือมันเป็นอะไรที่ฟินมากนะฮะ อืม คือในใจผมคืออยากได้แบบผัดที่เจ็ดเป็น อ่าอัศวิน ผัดที่แปดเป็นพวก อ่าปลาไหล ผัดที่เก้าเป็นพวกแก้วมังกร ผัดที่สิบเป็นพวก อ่าเลมอนอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชม เออ แต่มันน่าจะหายากนะ คอมโบแบบนั้นนะครับ เออ อันนี้ผมตกหลุมนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ คอมโบมันเป๊ะพอดีนะครับ แค่ไม้เดียวคือทำให้ผมอันดับหนึ่งมาได้นะจากอันดับที่ยี่สิบเจ็ดนะ ตอนแรกผมตัดท้อไปแล้วนะสำหรับไม้ไม้นี้นะ อืม คือเกือบหลับแต่กลับมาได้ประมาณนั้นแหละนะครับ ก็แปดพันกว่าล้านแล้วนะ ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะ น่าจะจบที่ด่านเมื่อกี้นะผม เพราะว่าด่านนี้ก็ผมไปได้ไม่ได้ไกลแล้วนะ เพราะผมดึงระยะระยะทางมาค่อนข้างสั้นนะ แล้วคุณผู้ชมดูไข่ชุบดีมันเอาผมไปสามร้อยล้านนะอืม ที่จริงช็อตนี้ผมกดออกก่อนก็ได้นะ แต่ผมคิดว่าไม่เป็นไรนะ เพราะตอนนี้ผมก็ที่หนึ่งแล้วนะครับผม ก็เลยไม่ซีเรียสก็แค่มามอบความฟินแบบ อืม ที่ผมฟินนะฮะ <laughs> ผมรู้สึกกับไม้ที่ผมฟินมากนะ ก็เลยแบบเอามาฝากนะ คะแนนนั้นไม่ได้แบบ ไม่ได้เยอะนะครับผม แล้วก็ buff ที่มีก็ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับผม อ่ะแต่ก็แค่อยากมาแชร์ความฟินแบบ เฉยๆนะผมอ่ะ สำหรับคลิปคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะ ใครที่ชอบก็อย่าลืม กดไลค์ กด subscribe ผมด้วยนะครับผม แล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ ฝันดีล่วงหน้าด้วยคุณผู้ชม ผมจะนอนละคลิปนี้เสร็จ